ฮัลโหลฮัลโหลเช็คเช็คหนึ่งสอง
นี่คือฮอนของ TOA ที่รุ่นใหญ่มากๆนะครับ เป็นรุ่นที่เกือบใหญ่สุดของ TOA แล้วนะครับ ตัวฮอนขนาด ยี่สิบสี่ นิ้วนะครับ รุ่นรหัสว่า ที เอช หกหกศูนย์ นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ไม่ได้มีตูดฮอนมาให้นะครับ ก็ต้องใช้กับตูดฮอนรุ่นนี้เลย ชื่อโมเดลว่า ที ยู หกห้าสอง เอ็ม ตัวนี้เป็นตูดฮอนที่มีลาย matching ด้วยขนาดนะครับ ห้าสิบ วัตต์ก็ประกอบไปอย่างนี้เลย ก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ เป็นฮอนที่ให้เสียงพูดที่เคลียร์มากๆนะครับ แล้วก็มีความดังสูงในขณะที่มันกินวัตต์ไม่เยอะนะครับ รวมถึงการออกแบบที่ได้มาตรฐานนะครับ พวกวัสดุอะไรเงี้ยงานดีมากนะครับผม ตัวปากเนี่ยทำมาจากอลูมิเนียมนะครับ แต่ตัว reflector นะครับเขาทำมาจากพลาสติก เอ บี เอส นะครับ ด้วยวัสดุที่เป็นอลูมิเนียมนะครับทำให้น้ำหนักเบามากๆนะครับ เวลาที่เอาไปแขวนตามเสาก็ไม่เป็นภาระให้กับโครงสร้างนะครับผม แล้วก็รุ่นนี้นะครับด้วยความที่ถอดตูดได้แบบนี้นะครับ ก็สามารถเลือกได้ว่าเออจะเอาตูดรุ่นไหนนะครับ จะเอาวัตต์น้อยวัตต์เยอะนะครับผม หรือว่าจะเอาปากเนี่ยเล็กกว่านี้ขนาดนึงก็ได้นะครับผม แต่เซตนี้เป็นเซตใหญ่ของเขาแล้วนะครับผม เดี๋ยวลองไปฟังเสียงกันครับ
น้ำพึ่งเดือนห้าใครว่ามันหวานองุ่นสามพรานที่หวานยังไม่ได้ครึ่ง
อันนี้เสียงประกาศจากผู้ใหญ่บ้านเด้อ มื้อแลงนี่สิเป็นมื้อเคาท์ดาวน์ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่